สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องสิทธิ์ออกกำลังพาเพลินนะครับเพื่อนเพื่อนๆครับ วันนี้ เดี๋ยวผมจะมาชวนเพื่อน ฝึกแกนกลางลำตัว ด้านหน้า และด้านข้างนะให้แข็งแรงนะเพื่อที่จะไปฝึกท่ายากต่างๆของ streetworkout นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะเพื่อนๆนะถ้าถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะแล้วก็กดติดตามได้เลยนะครับเพราะว่าผมจะมา เอ่อมาทำคลิป เกี่ยวกับ การออกกำลังกายสาย streetworkout และ ฝึกท่ายากต่างๆ ไปพร้อมๆกันกับผมได้นะเพื่อนๆใช้เวลาหลังเลิกงานเท่านั้นโอเค เดี๋ยวเป็นท่าอะไร ไปดูกันเลย มาเพื่อนๆ แกนกลางลำตัวด้านหน้าเขาเรียกท่า Dragon Flag Dragon Flag ผมจะฝึกอยู่สามท่า ก็ ดูกันเลยว่าเป็นยังไงนะ
ก็ขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าผมไม่ได้สอนนะครับ ผมมาทำให้เพื่อนๆดู ตามที่ผมได้ฝึกมา คือตอนนี้ผมยังไม่สามารถจะสอน นะครับ แค่แนะนำก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมสำเร็จขั้นสูงสุดเมื่อไหร่ ผมจะสอน ผมจะทำคลิปสอน
นี่คือท่าที่หนึ่ง
ทุกๆท่าเลยนะครับ
ส่วนท่าที่สอง
ก็คอย รับชมและติดตามกันต่อๆไปเลยนะครับ
และท่าที่สาม สามท่าฝึกนี้คือท่าดากอนแฟก ฝึกแกนกลางลำตัวด้านหน้า มา ต่อด้วยแกนกลางลำตัวด้านข้าง
ครับท่านี้เพื่อนๆพยายามดัดลำตัว ให้ลงด้านข้างนะ เราอาจจะแบ่งเป็นเซต เซตละสิบ สามสี่เซตก็ได้นะครับ ทำใหม่ๆมันจะปวดด้านข้างนะครับ
แกนกลางลำตัวด้านข้างนี้ฝึกไปทำไม อยากรู้ไหม งั้นไปดูเลย เพราะฉะนั้น แกนกลางลำตัวด้านข้าง เดี๋ยวเพื่อนๆดูใหม่นะ เวลาเพื่อนๆทำเนี่ยเพื่อนๆพยายาม จัดจัดลำตัวให้ตรงให้ตรงให้ด้านข้างนะอย่าให้ออกซ้ายออกขวานะให้ด้านข้าง เวลาทำให้ทำซ้ายซ้ายและขวาเลย
คือเพื่อนๆอาจจะขึ้นลงช้าๆนะครับอันนี้ผมถ่ายคลิปเนี่ยผมเลยรีบเดี๋ยวเวลามันเยอะเกินไปนะครับ ขึ้นลงช้าๆเกร็งลำตัวนะครับเกร็งลำตัวเกร็งหน้าท้องด้วยนะครับเกร็งแขนเกร็งไหล่นะครับ
โอเคนะ เป็นท่าฝึกแกนกลางลำตัวด้านหน้า และด้านข้าง เพื่อนๆฝึกบ่อยๆ แล้วแกนกลางลำตัวด้านหน้าและด้านข้าง จะแข็งแรงนะครับ ถ้าถูกอกถูกใจก็อย่าลืม กดติดตามนะครับ แล้วเดี๋ยวรับชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะครับ สุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องออกกำลังกาย